สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะมาคุยเรื่อง รถ วิธีการ ขับรถ ผมเคยทำคลิปบอกอยู่คลิปแรก ก็มีคนติดตามเยอะ มีคนดู ให้ความสนใจอยู่หลายร้อยคน แต่คลิปนี้เราก็ จะมาทำแบบ เราจะมาพูดเรื่อง หลักการขับรถ แต่บางคนก็รู้แล้วแหละ แต่ก็ไม่ค่อยอยากทำตามอะไรเงี้ย อย่างเช่น รถเราออกมาใหม่ๆเนี่ย บางที เราไม่เคยสนใจและไม่เคยดูแลเรื่องน้ำปัดน้ำฝน น้ำปัดน้ำฝนเนี่ยบางที เราไม่ดูมัน พอวิ่งไปวิ่งสักเดือนสองเดือนไปอ่ะเราก็ไม่ค่อยได้ดูว่ามันเป็นยังไง นึกว่ามันจะใช้ตลอดมันไม่ใช่ เราต้องเติม ถ้ามันหมดแล้วเวลาเราฉีดน้ำมันจะไม่ขึ้นมันก็ไม่มีน้ำไป ล้างกระจกเราเหมือนที่เรากำลังใช้อยู่เงี้ย เราจะกดแบบ เราล้างได้ พอสักพักมันคงหมด แต่ส่วนมากผมไม่เคย ได้เอาน้ำยาอะไรมาใส่ผมใช้ไอ้พวก ไอ้ซันไลท์ไอ้น้ำยาล้างจานล้างอะไรเนี่ยเอามาหยอดใส่บางทีก็เป็นไฟซ่า แต่ก็ ใช้ได้เหมือนกันมันไม่เสียหายหรอก จะบอกว่าแข็งตัวไหมมันก็ เหมือนเราล้างจานน่ะน้ำยา ล้างจานสะอาดกระจกมันก็ต้องสะอาดเหมือนกันถูกต้องไหม ก็แค่นั้น พอนานๆเข้า ถ้าหน้าร้อนน่ะน้ำยาพวกนี้มันก็จะเสียเร็ว ไอ้ลูกยางปัดน้ำฝนน่ะมันก็จะเสียมันจะกรอบ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น เฉพาะลูกยางก็ได้หรือจะเปลี่ยนทั้ง ตัวมันทั้งเหล็ก หรือทั้งก้านน่ะพูดง่ายๆมาแล้วก็มาแกะแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปเลยแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ทำอย่างนั้นผมว่าของติดรถอ่ะของเขาดี ผมไม่อยากจะให้ทิ้ง อยากให้เก็บไว้ เปลี่ยนแต่ลูกยางมันพอยางมัน เอามาแล้วก็ดึงเหล็กแล้วก็เสียบใส่เข้าไปได้เหมือนเดิม เนี่ยวิธีการใช้รถให้ เราต้องรักมันถ้าเราอยู่กับรถเรารักรถเราก็ต้องรักมัน มันก็จะรักเรา เราจะอยู่ได้นานถ้าปล่อยให้อยู่นานๆเข้าอ่ะ กระจกจะเป็นรอย สมมุติว่า ไอ้ปัดน้ำฝนมันเสีย ทีนี้กระจกเราก็จะเป็นรอย เราเสียดาย เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นยางตัวใหม่ออกมา มันก็จะนิ่ม เวลาปัดน้ำฝนไปอ่ะ กระจกเราก็จะใส ก็จะสะอาดขึ้น เราฉีดน้ำไปเราก็ปัดไปมันก็สะอาด เขาถามว่าอาจารย์แล้ว ผมเติมน้ำไปแล้วทำไมมันไม่ออก อ้าว มันออก คุณดูดีหรือยัง ไม่งั้นก็ตัวฉีดเป็นมอเตอร์ฉีดกระจกอะเสีย คุณก็เข้าไปที่ร้านให้เขาดูให้ว่าทำไมผมเติมน้ำไปแล้วทำไมมันไม่ออก อาจจะฟิวส์ขาดหรืออะไรเงี้ย โอ้ ระบบเดี๋ยวนี้มันจะมีฟิวส์มีอะไรของมันหมด ต้องดูแล เอ้ย รถผมนี่ทำไมเครื่องร้อนจัง อ๋อ รถเครื่องร้อนมันจะมีอยู่สองสามอย่าง รถสมัยนี้ถ้าเครื่องร้อนอ่ะ มันเกี่ยวกับแอร์ก็มีนะ ถ้าแอร์ไม่เย็นอ่ะ ถ้าแอร์ไม่เย็นเนี่ย เครื่องความร้อนมันก็จะขึ้น นี่ก็อันตรายนะ หม้อน้ำอ่ะมันตัน พอน้ำตันปุ๊บ รถเราอ่ะ ความร้อนมันจะขึ้นทันที ทีนี้แอร์ก็จะตัด สมัยนี้มันจะเป็นระบบนั้น ถ้าเครื่องร้อนเนี่ยแอร์จะตัดทันที ระบบแอร์มันทำแบบให้ตัวตัดร้อนมากแล้วแอร์นี่จะตัดไม่เย็นเลย ให้เราสังเกตดูว่า เอ๊ะ ทำไมแอร์เราไม่เย็นเนาะ เราต้องสังเกตดูว่ารถเราอ่ะมันร้อนหรือเปล่า พอมาส่องดูตรงหน้าปัดรถอ่ะ เฮ้ย ทำไมเข็มไอ้ความร้อนมันขึ้นสูงจังเนาะ เราต้องดูจุดนี้ด้วยนะ ผมเคยเจอมาแล้ว ทีนี้เราก็จอดให้พอเย็น เราก็จอดให้ไปถึงอู่ ให้เขาดูให้ เพราะเราไม่รู้ใช่ไหม พอไปดูแล้วก็ เขาจะบอกว่าหม้อน้ำตัน หม้อน้ำตันแล้วทำไงอาจารย์ อ๋อ ก็เราก็ไปให้เขาซื้อให้ก็ได้ แต่ถ้าตามร้านหม้อน้ำอ่ะ เขาจะแพงเหมือน แพงกว่าที่เราไปซื้อตามไอ้ร้านอะไหล่ที่เขาขายแบบบางไผ่ สี่มุมเมืองอย่างเงี้ย เป็นต้น ผมพูดง่ายๆ ตรงไหนถามใครก็รู้ อย่างพวกวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือแท็กซี่อะไรเงี้ย บอกตรงไหนที่เขามีอะไหล่รถยนต์ขาย มันจะถูก อย่างอีซูซุคอมมอนเรลผมเนี่ย ผมกำลังขับเนี่ย ผมเจอมาด้วยตัวผมเอง ผมไปซื้อที่บางไผ่ ผมเคยไปถาม อู่อีกอู่หนึ่งก็บอกว่าประมาณ 3,800 เฉพาะหม้อน้ำอ่ะ ยังไม่รวมค่าแรง ทีนี้ผมก็เลยไปซื้อที่ร้านอะไหล่ได้ 2,400 ซื้อมา 2,400 เสร็จแล้วผมก็มาจ้างให้เขาทำเขาใส่ให้ อีก 400 เป็น 2,800 ถ้าให้คนเขาทำก็เกือบจะ 4,000 น่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าไปที่ศูนย์ก็เกือบหมื่นน่ะ เฉพาะหม้อน้ำไอ้นี่ไม่ใช่ว่าผม ไอ้นี่นะ อยู่ที่เราจะพอใจทำตรงไหน เราต้องดูก่อนว่า เราต้องทำร้านไหนดี เราต้องทำยังไงดีอาจจะฟังคลิปนี้แล้วมันก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปใช้ บางคนไม่รู้ ก็ ผมเคยถามแล้วไม่รู้ก็ว่า ในเมื่อเราไม่รู้เราก็ ต้องค่อยๆรู้ไป ความรู้มันก็ กินเราไอ้ตอนที่เราไม่รู้นี่แหละ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ ขับรถ บางคนก็มาขับรถขับได้ขับเอากูขับเป็นกูไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ยางรั่วจะทำยังไงดีก็นอนกินข้าวลิงไปอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ทำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ อย่างนี้สำหรับคนรู้ก็ผ่านไปอย่างคนไม่รู้ก็ ขอให้ฟังคลิปนี้ก็ได้ความรู้ไปเล็กๆน้อยๆผมก็บอกได้อยู่ แค่นี้ อย่างแอร์ก็เหมือนกันแอร์ไม่เย็นเติมน้ำยาเดี๋ยวนี้ก็น่าจะ500-600แล้วแหละ มันก็แพงน้ำยาตัวไหนจะเอาน้ำยาตัวแพงหรือจะตัวไม่แพง มันก็มีอยู่หลายขั้นตอน แล้วก็อย่าง รถที่เบรก วิ่งไปมันก็จะมีเสียงดังอยู่ข้างหลังดังอะไรนออะไรเงี้ย ต้องสังเกตด้วย รถเราซื้อมาใหม่เนี่ย 4-5 ปีเนี่ยอุ้ย ขับได้ขับไปอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่อง พอออกตัวรถปุ๊บมันก็จะดังอิดอิดอุดอิดอุดอิดอยู่ข้างหลังมันดังอะไรเนาะ เราต้อง ดูแลเขาหน่อยรถ ผมจะบอกให้ ถ้ามันดังอย่างนั้นอ่ะ ให้เข้าอู่ ผมว่าผ้าเบรกอ่ะมันหมด ผ้าเบรกล้อหลังอ่ะ แต่ล้อหน้าอาจจะไม่หมด ถ้าเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นไปได้ก็เปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลัง ข้างหน้าเดี๋ยวนี้มันก็เป็นดิสเบรกกันหมดแล้ว สมัยผมใช้รถคันเก่าๆ เครื่องดัตสัน 1,300 อ่ะ มันเป็นผ้าเบรกทั้งหมดเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง เดี๋ยวนี้ไม่มี เดี๋ยวนี้เป็นดิสเบรกหมดแล้วข้างหน้าข้างหลัง ต่อไปข้างหลังก็จะเป็นดิสหมด รุ่นใหม่ๆ เขามีดิสหน้าหลัง ดิสเบรก ล้อหลังนี่ผ้าเบรกหมดจนมันกินจาน มันเหลือแต่เหล็ก ก็ถือว่าโชคดีได้รีบทำ ได้รีบดูแลมัน รีบเปลี่ยนออกซะ ผ้าเบรก ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวคุณจะมีปัญหาลงคลองได้ เป็นไรอาจารย์ ทำไมถึงว่าลงคลอง ก็จะบอกให้ ถ้าผ้าเบรกหมดอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ก็ไม่รู้ เดี๋ยวอาจารย์จะบอก อาจารย์นงบอก รับรอง ล้อหลังถ้าเบรกหมดปุ๊บ มันไปกินเหล็ก พอกินเหล็กหมดปุ๊บ ทีนี้ผ้าเบรกที่จะกินเหล็กอ่ะมันหมด มันหมดไปด้วย ทีนี้ทำให้น้ำมันเบรกอ่ะรั่ว พอน้ำมันเบรกรั่วเราก็เบรกไม่อยู่แล้ว ทีนี้มันก็ลงคลองไหมล่ะ ไปชนตูดเขา คุณจะชนตูดหรือคุณจะหักลงคลอง แค่นั้นเอง รถกำลังวิ่งไป ไม่ต้องเร็วมากหรอก วิ่ง 50-60 นี่ก็พอแล้ว เบรกไม่อยู่ เบรกชนตูดเขาแล้ว สำหรับดึงเบรกมือก็ยังไงก็หมดเหมือนกัน เพราะเบรกมือมันก็ไปดึงเบรกนั่นเหมือนกันใช่ไหม ตบเกียร์ใช่ไหม ตบเกียร์ให้ต่ำลง ก็ได้แค่ต่ำ ไปชนเข้าไปแล้ว ลงคลองไปแล้ว นี่แหละ หลักการขับรถ เราต้องเรียนรู้ไปทีละช็อต ทีละช็อต โอ้ เป็นอย่างนี้เองเหรอ ถ้าฟังแล้วท่านก็จะนึกภาพได้ว่า โอ้ เหมือนอาจารย์นงพูด ไม่ใช่ว่าไปขับได้ขับเอา สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำคลิปขับรถขึ้นเขาลงเขา คลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เผื่อได้ทำคลิปแล้ว พี่น้องเพื่อนๆ FC ได้ฟังแล้วก็จะได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆ นำไปใช้ สุดยอดมากเลยนะอาจารย์ ฟังแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะ ชมอาจารย์หน่อย ได้ความรู้จากอาจารย์ก็เล็กๆ น้อยๆ แค่นั้นแหละ สำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ